อยากย้ายเชียร์90สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ อันนี้นะคะ ดูสภาพพื้น มันก็จะเป็นร่องเป็นรอยนิดนึงเพราะว่าดินฝั่งนี้มันคือพื้นที่ต่ำ พื้นที่แบบน้ำขังด้วยนะตอนนี้แต่ก่อน น้ำจะขังตรงนี้เลย ทั้งแอ่งเลยแต่ทีนี้เราจะยักมาปรับ ด้วยตัดหญ้าแล้วก็ปลูกปาล์ม จริงๆตรงนี้เป็นที่น้ำขังเลยควายชอบมานอน แล้วมันก็จะลามมาถึงเนี่ยตรงนี้เป็นดินโคลนดินเละๆดินเพือกอะค่ะดินเพือก ต้องบอกว่าดินเพือก ก็มันก็จะเละนิดนึง ต้องดูก่อนนะคะวันนี้ครึ้มอย่างแรงดูว่าฝนมัน คุณฝนเขาจะอะไรยังไง อันนี้ก็ตกไปเปาะแปะๆอยู่หน่อยนึง ก็ถ้าเกิดว่าตกไม่เยอะตกแบบเนี้ยอึมครึมแบบเนี้ยน้าแกก็ทำงานได้ทั้งวันนั่นแหละค่ะ ลากไปค่อยๆเก็บงานไปเก็บได้ แบบเนี้ย ทั้งวัน แต่ถ้ามันทุ่มมา จบเหมือนกัน ช่วงนี้คือ บอกนะ ว่าขอก่อนอย่าเพิ่งหยุดงานอย่าเพิ่งมีธุระ ดูค่ะข้างนี้ อันนี้ปีเดียวนะคะปีหนึ่งที่ไม่ได้ตัด ดูความสูงนะปีหนึ่งนี่ถ้า2 ปีนะตายปีเดียวยังท่วมหัวตากล้องเลย ไม่อยากจะบอกว่าเราอะเตี้ย นี่นะคะอ้อมมานี่ปีเดียว ตัดจริงๆสองอันนี้ฝั่งนี้ก็อีกเบอร์หนึ่งนะคะฝั่งโน้นในนู่นก็นิดนึงจริงๆหญ้าไม่เท่าไหร่ คนตัดยางเขาบอกมันเป็นต้นไอ้นี่ต่างหาก ต้นมังแคต้นมังแหลอะไรพวกนี้ค่ะเนี่ยที่มันลุมสุมใช่ไหมก็ตัดยางไม่ได้ ถ้าเป็นหญ้าแบบเนี้ยทั้งสวนก็ไม่เป็นปัญหาเลยมันไม่ได้สูง สบายสบาย แต่พอเป็นต้นนี้ปุ๊บว่าจบ แล้วคนงานที่มาเหวี่ยงรอบต้นเขาก็ ไม่ทัน สวนเยอะค่ะ มันเยอะเขาก็เหวี่ยงแบบ ไล่ไปตามเบอร์เหมือนเรานี่แหละ แต่ว่าเขาเหวี่ยงรอบๆโคนให้ อันนี้เดี๋ยวเราต้องซอยให้นะด้วยนะคะพอซอยปุ๊บมันก็จะแบบเขาจะได้ เขี่ยๆรอบต้นได้ง่ายหน่อยแต่ว่าอันนี้เมื่อเช้าคุยกับลุงนะลุงที่ตัดยางเนี่ยนะแกบอกว่า ยังไงเดี๋ยวแกก็จะเอาเครื่องสะพายมาเหวี่ยงเองก่อนก็ได้ เพราะถ้ารอคน งาน ประจำที่เขาเหวี่ยงรอบต้นเนี่ย ก็น่าจะแบบช้านิดนึง ตัดยางไม่ได้ แกจะค่อยๆเหวี่ยงอย่างนี้ไปก่อน <laughs> เพราะน้ำมันเขาเบิกได้นะคะเนี่ยน้ำมันเครื่องตัดหญ้า อันนี้ก็แล้วแต่เขา แต่ของเราก็หน้าที่คือตัดหญ้า อันนี้น้าแกน่าจะตัดให้หมดนะ นี่ตัดให้หมดแล้วแหละ ท้องฟ้านี่แปลกๆฝั่งนู้นเขียว นู่นนะคะ ครึ้มอะไรข้างหลังนู่นน่ะไม่รู้จะมาตอนไหนนะ ฝั่งนี้สว่างนู้นฝั่งนู้น แล้วฝั่งนี้ก็ครึ้มนู่นนะคะครึ้มเลย มันตกไปช่วงๆ เอากั้นรั้วแล้วไงถ้าเขาไม่กั้นรั้วน้าแกวิ่งทะลุไปนู่นแล้วค่ะจะต้องถอยเก็บให้ลำบาก เพราะว่าที่เจ้าของเดียวกันนะคะ ที่ผืนเดียวกันแหละแต่เขาก็ปลูกยางเหมือนกันแต่ก่อนน่ะแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นน้ำมันท่วมเยอะ มันเป็นที่ต่ำมากเลยตอนนั้นตอนที่ยังไม่ไถ ไม่ถม อันนี้เราไถก่อนนะเราเคยไถ ตรงจานทั้งจาน3จาน7ลงแล้วก็ปรับดินจากที่ข้างบนสูงๆลงมาให้มันต่ำให้มันแบบไม่เป็นแอ่งนะ เพราะทุกปีอะน้ำตอนที่ยังไม่ถมอะไม่ปรับอะน้ำท่วมน้ำขัง ปลูกยางทั้งอ่าวแล้วค่ะแต่ทีนี้อย่างที่บอกน้ำมันขังยางมันก็ตายบางทีนี่น้ำยาก ก็เลยเป็นที่ว่างเปล่า แล้วก็อันนั้นค่ะเขาก็ผู้จัดการ ที่นี่เขาผู้จัดการหลายคน ผู้จัดการสวน ผู้จัดการสวนยาง ผู้จัดการปลูกผักอะไรเงี้ย ผู้จัดการเลี้ยงสัตว์อะไรเงี้ย แกบอกว่าควายมันชอบมานอนอะไรเงี้ย ก็ช่วงระหว่างหน้าแล้งแห้งๆ มาตัดหญ้าตัดหญ้าก่อน แล้วก็ไถลงจานนะคะ ลงจาน ลงจานแล้วก็ปรับ เอาดินจากที่สูงๆลงมาที่ต่ำๆ ให้มันเท่ากัน น้ำไม่ขังแล้ว เขาก็ปลูกปาล์ม พอปลูกปาล์มแล้วก็รู้สึกว่า แล้วก็กั้นรั้วเลยค่ะ กั้นรั้วเลย เพราะว่าควายมันไม่ต้องเข้าไป นี่ปาล์มเหรอ ขอบปาล์มเหรอ ก็ไม่ขังแล้ว จริงๆก็ยางทั้งอ่าวแหละ ย่าเลยนะ หล่อ อันหล่อตามน้าแกละ น่าจะหวิดนิดหน่อย บอกน้าห้ามหยุด ห้ามหยุดก่อน ห้ามหยุดก่อน ช่วงนี้ห้ามป่วยด้วย เพราะว่ารู้สึกว่าวันที่ 7 วันเกิดลูกแก แฟนแกบอกว่าเดี๋ยวจะกลับบ้าน ลูกแกอยู่พังงาค่ะ อยู่พังงา อยู่กับอะไรอะ แม่ของน้าแกอะ วันเกิดลูกแก แกจะกลับไป บอกน้าขอก่อนได้ไหม ทำงานก่อน ถ้าฝนตกน้าไปเลย แต่เราเข้าใจนั่นแหละ แกบอก คือยังไง ก็พูดเล่นนะคะ แต่ก็ไม่ได้บังคับ วันหยุดแก แกจะไปแกก็ไป แต่ว่าเราแบบอยากเร่งงานนิดนึง แต่ว่าในความจริงก็ไม่ได้บังคับ ไม่ได้กากเกณฑ์ค่ะ พูดเล่นไปงั้นแหละ ว่าถ้าฝนไม่ตกไม่ต้องไปได้ไหม อะไรประมาณเนี้ย ทำงานก่อนเลย ก็พูดไปอย่างนั้นแหละ ถึงเวลาก็เขามีน้าแกมีธุระแกก็ไปไป มันยังไง พูดยาก อุ้ย ตะกี้เห็นไฟนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ หนีก่อน